พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาหุทันตังวิเมกลังมุนิตโกรัสเสนมารันธานาทิธรรมวิธินาหิตวามุนินโทตันเตยสามวตุเต ยมังคลานิมาราธิเรกมภิโยจิตสัมภราติงโกรังพนาลวะกมังกมทานยาขังขันตินุทันวิธินาหิตวามุนินโทตันเตยสามวตุเตยมังคลานินาลาคิริงขจวรังอติมาตภูตังอาวังกิจังกมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมมุเส วิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเกตคาธรรมติหัตสุธารุนันตังอาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังฆธรรมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิคัตวานกัตตมุทรังนิวคาปินิยาจินจายทุตวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาทิโรวิตมนังอติอันนภูตังปัญญาปฏิวจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทอุจคังวิมุทังมหิทิงโกเตนะเทระพุทธเกนะธรรมามยันโตอิทุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตยมังคลานิทุกขาอธิติปุจเกนะสุทานหัตถังพระมังวิสุทธิยุติเมธิปกาวิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตามิพุทธชยมังคลาอันคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเต วตันเทหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย